ถือเลยครับนี่ โอ้ปลาดุกครับผม ปลาดุกมาแต่หัวค่ำ ทรงน้ำขุ่นๆครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภสุคนครับผม พามายามเบ็ดตอนเช้าครับ ใส่ไว้เมื่อวานนี้ แล้วก็เมื่อคืนนี้ยามรอบนึงครับผมก็ไปเบิ่งผลงานเมื่อคืนนี้อีกจักหน่อยครับผม ยามรอบเดียว ก็มาลุ้นตอนเช้าอีกพร้อมกันครับผม นี่ ปลาข้อน้อยครับเนี่ย ใส่ปลาข้อน้อยรุ่นนี้ดีกว่าครับ <laughs> ถือดีนะ ถือแล้วครับเนี่ย โอ้ปลาดุกครับผม ปลาดุกมาแต่หัวค่ำ อ้าว ติดยัง นี่ครับผม ใส่งามๆครับ ใส่หน่อยครับ นี่ เก็บครับผม นี่ครับเนี่ย ติดหน่อยเดียวครับ อู้ นั่น ขาดปลาครับผม ข้อน้อย นี่ครับผม ได้หลายตัวนะครับบ่ได้ทายปลาข้อน้อย นี่กำลัง ย่างกลับพี่น้องครับกำลังใส่แล้ว ติดอีกแล้วครับ คอตัวนี้หน่อยครับ โอ้ดินแห้งขนาด นี่ครับผม ใส่งามเติบ อ๋อครับ สะสมไปเรื่อยๆกินเร็วครับผมปลาข้อน้อย ติดตัวนึงครับผม ไซส์เล็ก ตากแดดครับผม ตัวนึงครับผม ติดดีครับมองน้ำตื้นๆปลาข้อน้อย โอ้ยแน่นแท้ เอา ครับผม ผมสิไทยใส่ทิ้งไว้นะครับผม ยามกลับรอบนึงแล้วก็ สิกลับบ้านนะครับมีธุระแล้วก็วัยรุ่นตอนเช้านะครับผม แต่ว่าเบ็ดยังบ่เบิดเท่ครับไปเบื้องหลังต่อไปครับผม มาอีกแล้วครับ ขอหน่อย เอา รุ่นนี้ครับผม ตัวน้อยครับตัวนี้ อีกตัวนึงครับ หืม นี่ครับ ถึงติดติดครับผมปลาข้อน้อย ไม่ไปเนี่ย ปลาข้อน้อย หากินน้ำตื้นๆครับผม ตัวหนึ่งครับผม รุ่นจิ๋ว อีกตัวหนึ่งครับผม อ้าว นี่ครับ ตัวปลา ปลาข้อน้อย ข้อน้อยครับผม นี่ครับ รุ่นนี้พอได้อยู่ เก็บอีกเลยครับ ตัวเล็ก นี่ครับผม ตัวนึงครับ เนี่ย สะสมไปเรื่อยๆครับตัวนี้น้อย ปลาข้างน้าครับผม นั่นแหละครับผลงานเมื่อคืนก็ได้พออยู่พอกินนะครับได้ปลาคอหลายตัวอยู่ได้ปลาดุกตัวนึงพี่น้องครับ เอามาเบิ่งรุ่นตอนเช้ากัน ถึกปลาบ่แต่ว่า ทิ้งไว้โดนคักพี่น้องครับ บ่ได้ยามรอบสอง เบ็ดหลังนี่ก็คือเก่าครับ ห้อยดึงอยู่ บ่ถือครับ นี่ก็บ่ถือ คืนนี้ถืออยู่สองมา บ่ถือแล้วครับ คนใส่ดูครับมองนี่ มันลึงเหยื่อครับ กินแต่เหยื่อ แต่ว่ามีปลาได้ครับนี่ เอ๊ะมันเป็นยังไง อืมหลังนี่ เป็ดโกงครับผม โอ้ ปลาคอครับนี่ครับ ปลาคอน้อย อืม นี่ครับ กำลังได้ตัวเดียว ช่วงเช้านี่บ่ค่อยถือนะครับทิ้งไว้โดนนะเหยื่อใส่เดือนมันร่อนเร็วพี่น้องครับ ทิ้งไว้โดนหลายก็ หลุดแน่ครับ นี่ แต่รุ่นนี้แหละ ตรงนี้เป็นน้องนะครับผม ปลาสวบดีดีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นใส่ดูแล้วมันบ่ค่อยกินครับ อืมเบ็ดหมูเป็ดเล็ดเลยปะนี่ อยู่ปะเนาะ หลุด โอ้เอียนน้อยครับผม <laughs> ตายแล้ว โอ้ยังไม่ตายครับ นี่ครับผม หลังนี่ ห้อยดึงอยู่ครับแต่ว่าบ่ติด โอ้หลังนี้จนตายครับผม ปลาดุก โอ้ย เสียดายเนาะ นี่ขาวๆนี่บ่แม่นหยังนะครับบอกหอยกินนะครับ บ่แม่นปลาเป็นแผลนะครับ หอยเชอรี่มันหลายครับผม ปลา หอยกิน เอาตากแดดครับผม หลังนี้ดึงอยู่ครับ จึกจึก ปลายัง ปลาข้อน้อยครับผม เอานี่ครับ ตัวที่สองครับ เหลือน้อยหนึ่งกำลังหลุดครับผม อันนี้ก็ได้เครื่องทางแหละ ได้ปลาสามตัวพี่น้องครับช่วงเช้ามันบ่ค่อยถือดอก เหยื่อมันร่อน นี่ครับ หน้าล่างน้ำแห้งแล้วครับมื้อนี้ ในนาก็แห้งใกล้เบิดแล้วต่อไปก็ สิได้ใส่ในห้วยพี่น้องครับบ่ซั้นก็หากิน อย่างอื่นครับผม อืมหลุดครับเนี่ย บ่อยู่ เมื่อคืนนี้ถือดีดีพี่น้องปลาข้อน้อย ช่วงเช้านี่ก็ นี่มันหลุดนะครับผม ปล่อยไว้โดนหลายก็ได้ ใส่ละเป็ด เฮ้ เป็นยังไงตอนเช้านี่ คือบ่ถึก <laughs> เช้ามาเมื่อคืนคือถึกดีอยู่ เออแปลกครับผมหลังนี้หมูบนะ เบ็ดโกง ไปยัง อยู่บ่ อืมปลาขอหน่อย ตัวน้อยเถอะ นี่ครับผม อ่ะได้ตัวซ้ำนี่ก็กินตัวซ้ำนี่ครับผม หลังนี้ก็คือเก่า บ่ถือ โอ้ถืออยู่ครับ ปลาเข็ง นี่ครับผม ตัวน้อยๆครับตัวหนึ่ง นี่ รุ่นตากแดดครับ บ่ถือ ทรงน้ำคุ้นๆครับผม ไปใช่ละ โอ้นี่เด็ ตัวหนึ่ง ปลาข้างนาครับ แต่ว่าได้หลายๆตัวก็ดีครับผม นี่แหละ หลังต่อไปครับผม หลังนี้ เงียบ โอ้ยเบ็ดไปอยู่พุ่นถึงโคกพุ่นครับ เหลืออยู่สองหลังพี่น้องเลย หลังนี้บ่ถือ น้ำมันแห้งแล้วครับปลาดุกก็คือสิลงไปหมดแล้ว น้ำมันแห้งหลายแล้วอันนี้ครับผม เขินขี้ดินหมดแล้วครับ อยู่ในห้วยหมดแล้วบัดนี้ มีแต่ปลาปลาข้อน้อยครับผมเหลือ แต่ว่าแปลกครับผมเมื่อคืนนี่ มันก็ติดดีอยู่ครับผมแต่ว่าช่วงเช้ามานี่ บ่เห็นโต ไปติดอ่ะเบิ่งรุ่นหลังสุดท้ายครับ อืม บอกปูบอกเอ้ ปูกับหอยกินเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ นี่ติดโดนก็สิเป็นทรงนี้ครับผมหอยหลาย ไว้ให้ปูกินครับ อ่ะครับผมก็ คือสิได้ซ้ำนี่ครับเช้านี่ ปลาข้อน้อยสี่ตัวครับผม ปลาข้อน้อยห้าตัวปลาไหลตัวหนึ่งปลาดุก ปลาดุกนี่ตายแล้วครับผม ปลาเข็ง เอาก็มีผลงานเพียงเท่านี้ครับผมตอนเช้ามันบ่ค่อยถึก ถ้าถือก็มีแต่อีปูหนีบครับผมอีปูกิน ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้ปลานะครับผม น้ำมันตื้นเอาเมื่อคืนนี้เฮาก็ได้ไปพออยู่พอกินแล้วพี่น้องครับช่วงเช้าได้ซ้ำนี่ไปเติมกัน ไปเติมกันน้อยนึงก็ ถือว่าหมานอยู่พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับปลาดุกก็คือสิลงห้วยเบิดแล้วเพราะว่าน้ำแห้งนะครับผมปลาดุกในน้ำเมื่อคืนนี้ได้ตัวนึงนะครับผม ก็เสียดายอยู่มีเวลาบ่หลายนะครับได้ยามรอบเดียวเอา ก็ถือว่าได้การพี่น้องครับหมายนาร้างเขาก็ได้ก็ดีก็ไปใส่ <laughs> เหยื่อปูอยู่ครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมหลังจากนี้ก็ มีแผนสำรองนะครับใส่ ลอบกบไว้นะครับผมเป็นเหยื่อปลาเค็งจังใดก็รอลุ้นรอติดตามในคลิปต่อไปครับผมเสร็จจากนี้ก็ยามรอบครับผมแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้พ้อกันใหม่ คลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ให้ผู้ใดมาเปิดขี้ยาครับผม โอ้มีอยู่ครับผม มีอยู่มีอยู่ สามตัวครับโอ้ นี่ มันเข่าน้ำมูมันพี่น้องเลย สามตัว สี่ตัวครับผม กบหน่อยกบใหญ่ก็มีครับผม